เนี่ย มันจะออกเป็นอย่างเงี้ย มะไข่ปู ภาษาบ้านเราเรียกมะไข่ปู อืมนี่เลยนี่เลยผลของมัน ผลไม้ป่าค่ะ นี่เลยติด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  นี่ค่ะ เนี่ย มันเหมือนไข่ปูเนาะเขาเลยเรียกมะไข่ปู
อืม
มันเหมือนไข่ปู โอ้มีอีกเหรอเป็นพวงเลยแก ดูดูดูตรงเนี้ยพวงโอ้โหพวงเยอะเลยอะ
นี่พอแล้ว
<laughs> เนี่ยพวงมันอยู่ เนี่ย โอ้โหมาดูดูดู นี่เลย เออนี่สวยว่ะ
โอ้ยร่วงไปแล้ว
เออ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 
ว้าย
นี่นี่นี่ทำเป็นพวงเออเออนี่สวยนี่สวย มะไข่ปู นี่เลยผลใกล้ๆ เด็ดเลย เด็ดเลยเธอ เอาป่าทั้งผู้ยวงเลยเหรอนี่แหละมันจะมีเป็นอยู่ตามเถาเนาะวิมันมีต้นที่มันไม่แก่ด้วยนะนี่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 
โอ้ยมันดึงผมฉันแล้ว
อัน นี่นี่อันเนี้ย อันนี้คือมัน ยังไม่แก่ยังไม่มีไข่ปูมันโผล่มา เนี่ยมันยังมีอีกเยอะเนาะมันเป็นลักษณะเหมือนเถาวัลย์แบบเนี้ย เนี่ย ผลไม้ป่า
นี่หวานนะนี่
อืม
มันสุกมันก็หวาน
อืมเราจะกินเราจะกินเฉพาะลูกแดงๆนี่เนาะ
นี่สุก นี่สุก
อืม
เยอะแยะดูดิ
อืม อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย อืม
เปรี้ยวหวาน
อืมเปรี้ยวอมหวาน